สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวพระเสาร์นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูในวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะเข้าไปอยู่ในราศีกุมค่ะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะมีความหมายเกี่ยวกับการเงินของท่านค่ะในเมื่อเขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะซึ่งอยู่ในเรือนของดาวพระราหูนะคะดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนี้เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อดาวพระเสาร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะนี้เขาจะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณสองปีครึ่งค่ะ ในเมื่อนะคะเขาอยู่สองปีครึ่งนั้นเรายังต้องไปดูดาวพระราหูนี้ประกอบด้วยนะคะตลอดระยะเวลาเพราะในช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งนั้นดาวพระราหูก็มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะจิราก็จะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพ ในเมื่อดาวการเงินดาวพระเสาร์นี้หมายถึงดาวการเงินของท่านนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะหมายถึงว่าท่านจะต้องได้เงินจากสังคมคนกลุ่มหนึ่งหรือสังคมใหญ่ๆหรือท่านอาจจะได้เงินจากการเดินทางระยะสั้นๆจากการเจรจา ในลักษณะเป็นตัวแทนในหน้าหรือบางท่านนะคะอาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปบางท่านก็อาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์สังคมตรงนี้ก็หมายถึงสังคมเกี่ยวกับเด็กๆนั่นเองนะคะเพราะดาวพระเสาร์เข้าไปอยู่ในภพสหัชชะดาว ประจำเรือนสหัชชะซึ่งไปอยู่ในภพปุตตะก็หมายความว่าบางท่านอาจจะมีงานที่เกี่ยวกับเด็กๆหรือมีธุรกิจเกี่ยวกับเด็กๆหรือบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์สอนเด็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในปีหกสิบหกนี้การเงินของท่านจะได้จากการที่มีสังคมที่เป็นเด็กๆนั่นเองบางท่านอย่างที่บอกอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือในตรงจุดนี้อาจจะได้เงินจากสังคมที่เป็นวัยรุ่น หรือในตรงจุดนี้อาจจะหมายถึงนะคะบางท่านอาจจะเป็นการทำธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวอาจจะ ทำการท่องเที่ยวในสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะในตรงจุดนี้จิลาเพียงเอาเฉพาะดาวพระเสาร์เข้ามาพยากรณ์เท่านั้นเองพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านยังมีดวงดาวอีกทั้งหมดเก้าดวงนะคะที่อยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านซึ่งแต่ละท่านย่อมไม่เหมือนกันค่ะยังต้องเอาองค์ประกอบทั้งหมดนั้นนะคะมาพยากรณ์จึงเกิดความแม่นยำและก็ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะจะพยากรณ์ในลักษณะแบบกว้างๆนะคะยังไม่เฉพาะเจาะจงลงไปของแต่ละท่านนั่นเองค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์และเอาไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ